เตียงตรวจโรคระบบไฟฟ้า พร้อมราวกั้นเตียงแบบพับได้ รุ่น SAM สองสองแปดหนึ่งสองสอง โครงสร้างเหล็กพ่นสีฝุ่นอบด้วยความร้อนแบบ Powder Coating พื้นเตียงแบ่งเป็นสองตอน มีที่นอนทำด้วยฟองน้ำอัดแข็งหุ้มผ้าหนังเทียม มีชุดควบคุมการปรับระดับท่าทางแบบเท้าเหยียบ Foot Switch สามารถปรับระดับความสูงของพื้นเตียงด้านศีรษะได้ สามารถปรับระดับความสูงต่ำของพื้นเตียงได้ เพื่อให้ผู้ป่วยขึ้นลงจากเตียงได้สะดวก และเพื่อให้ง่ายในการตรวจรักษาพยาบาล ข้างเตียงทั้งสองด้านมีราวกั้นแบบพับได้สำหรับป้องกันผู้ป่วยตกเตียง มีแบตเตอรี่สำรองไฟในกรณีฉุกเฉิน ระบบล็อกล้อเตียงแบบ Central Lock สามารถล็อกและปลดล็อกล้อเตียงพร้อมกันได้ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เก้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เก้า สาม สาม เจ็ด Facebook YouTube SINGHA Healthcare Line Official at SINGHA Healthcare ดับเบิลยู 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 ดอท SINGHA Healthcare ดอท คอม